หากใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี FC Online ต้องที่นี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี เกม by o Shop บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FC Online มีทั้ง M ล้วน ทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย และที่สำคัญตอนนี้ทางเพจมีเว็บไซต์สำหรับซื้อ ไอ ดี แล้ว ชื่อเว็บไซต์ o Shop ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FC Online นะครับผมวันนี้ผมเรามาอยู่กันในช่วง FC Online Preview นะครับผมนะก็เป็นช่วงที่เราจะ preview นักเตะที่เข้าเซิร์ฟเกาหลีนะครับก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟไทย นะครับผมนะก็ช่วงนี้เป็นช่วงของฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมนะตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะซึ่งทางเกมก็ได้อัปเดตนักเตะปียูโร สองพันยี่สิบสี่ เข้ามาด้วย นะครับนะบอกเลยว่า บอลยูโรที่จะเตะนี่คือจะเตะช่วงเดือนหน้านะประมาณกลางเดือนหน้าเริ่มแข่งกันแล้วนะครับผมนะฟุตบอลยูโร ก็วันนี้นะวันที่ยี่สิบสามเดือนห้านะครับก็เกาหลีอัปเดตนักเตะเข้ามาหนึ่งคลาสนะก็คือคลาสยูโร สองพันยี่สิบสี่นะหรือ อี ยู ยี่สิบสี่นะครับทั้งหมดสี่ร้อยสิบเอ็ดคนนะก็ จะมีการเพิ่มค่าพลังคล้ายๆของปี UCL ด้วยนะเออแบบว่าจบรอบนี้พลังขึ้นอะไรเงี้ยก็สูงสุดอยู่ที่บวกหนึ่ง โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบหกนะเหมือน UCL เดะเลย นะครับนะแต่น่าจะต้องอัปเดตเร็วขึ้นนะเพราะมันเตะกันเร็วมากนะครับแต่ละรอบนะครับผม แล้วก็อัปเดตหน้าตาผู้เล่นหกคนนะครับผมตามนี้เลยนะขึ้นรูปให้ดูนะครับ แล้วก็อัปเดตชื่อผู้เล่นสี่คนนะก็อย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็จะเป็นเลวานดอฟสกี้อย่างเดียวนะครับผม แล้วก็อเลสซานโดเดลปิโลเงี้ยก็จะเป็นเดลปิโลอย่างเดียวเลยวิชาควาสเคเลียก็เป็นควาวัสเคเลียอย่างเดียวนะครับไม่มีเคจุดไปด้วยนะเพราะชื่อมันยาวประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อัปเดตการย้ายทีมของผู้เล่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคนประมาณนี้นะคร่าวๆสำหรับ patch นี้ของเซิร์ฟเกาหลีนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ไปดูนักเตะปียูโร สองพันยี่สิบสี่ กันนะค่าพลังเป็นยังไงบ้างไปดูกันไป โอเคครับผมก็มาอยู่ในหน้าตลาดแล้วนะ search ปียูโรยี่สิบสี่นะเป็นประมาณนี้เลยนะนักเตะที่เราจะดูกันนะครับนะ ก็อย่าลืมว่าตรงนี้คือค่าพลังเพิ่มได้นะครับผมก็เนี่ยลูกูตันสุดหนึ่งร้อยสิบสองตันจบรอบชิงอ่ะมีสิทธิ์ไปหนึ่งร้อยสิบหกได้เลยนะทุกตัว นะครับผมนะถ้าใครที่ไปถึงรอบชิงนะเหมือนปียี่สิบสาม UCL เหมือนปี UCL ก่อนๆมาเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ ก็ตัวแรกนะครับลูกากูนะครับผม คือต้องบอกว่าลูกากูปีนี้โหดมากเพราะว่าในนามทีมชาติการเล่นทีมชาติลูกากูมันเก่งจริงนะครับนะก็ปีนี้พลัง top สุดเลยแล้วก็สองเท้าด้วยแล้วก็มี header แล้วก็ยิงไกล นะถือว่าโหดมากนะครับลูกากูปีนี้นะโอ้โห บิ๊กลอมที่แบบว่าเราเป็นตัวฮากันแต่ในทีมชาติเขาโหดนะครับผม ประมาณนี้นะครับค่าพลังใช้ได้เลยนะสองเท้าด้วยนะครับแล้วมี header ยิงไกล โอ้โหน่าเล่นนะลูกูนะครับความเร็วก็มีความแข็งแกร่งก็เยอะจบสกอร์ดีนะครับโคตรน่าเล่นลูกูปีนี้นะครับถ้าพลังเพิ่มอีกก็เฟี้ยวเลยนะครับ ต่อมาครับปีกซ้ายครับเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ปีนี้ก็นี่เลยมียิงไกลนะครับในนามทีมชาติก็เก่งเหมือนกัน นะครับโอ้โหบอกเลยเลี้ยงเร็วเลี้ยงผ่านนะครับยิงไกลปั่นครบนะมีพุ่งล้มด้วยโอ้โหกองหน้าได้ปีกได้นะครับปัปเป้แต่ในทีมชาติก็จะเป็นปีกมากกว่านะปีกซ้ายนะครับ นะโอ้โหถือว่าปัปเป้ปีนี้น่าเล่นมากนะครับมียิงไกลโอ้โหเฟี้ยวเลยนะปัปเป้ที่กลางรุกครับผมบูโน่เฟอร์นันเดสนะบางรูป บางนักเตะก็คือรูปก็ยังไม่เปลี่ยนนะเหมือนน่าจะเอารูปจากแบบทีมชาติมาประมาณนั้นนะครับก็ พอยังไม่มีเขาก็เลยใส่รูปธรรมดาพื้นฐานไว้ก่อนอย่างแบบว่าฝรั่งเศสอะไรเงี้ยอย่างปัปเป้ก็มีแล้วก็เอาใส่มาก็ถือว่าสวยมากเลยนะ นะแล้วก็ลูกากูเนี่ยก็มีภาพแล้วนะครับเนี่ยเออเป็นทีมชาติแต่ละทีมชาติที่มีแล้วก็ใส่มาประมาณนั้นถ้ายังไม่มีก็จะเป็นแบบบูโน่เนี่ยเป็นรูปปีไลท์ก่อนประมาณนั้นนะครับ ซึ่งบูโน่ปีนี้พลังในฟอร์มในทีมชาติก็โหดเหมือนกันนะครับ พลังก็พลังแฝงประมาณนี้แหละเนาะบูโน่นะ ซี เอ็ม ซี เอ็ม ได้หมดนะครับ ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะบูโน่เฟรนันเดสนะครับ สวยอยู่สวยอยู่บูโน่นะ ต่อมาครับโดมินิกโซบอสไลนะครับทีมชาติก็โหดเหมือนกันนะครับโอ้โห stat ร้อยสิบสองประมาณบูโน่เลย นะแฟนริเวอร์ก็พลังแฝงก็ประมาณนี้เนาะยิงไกลยิง อ่า early cross long pass หลังเท้าคือโซบอสไลประมาณนี้อยู่แล้วนะครับกลางลุกได้ปีกได้นะครับ โอ้พลังน่าเล่นมากเลยโซบอสไลนะครับ ต่อมากองหน้าครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมก็มีทุกปีจริงๆนะปีนี้ปียูโรก็สองเท้านะครับ มีหลังเท้า header ยิงไกลแล้วก็พุ่งล้มด้วยนะโอ้โหถือว่าก็พีโดก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับปีนี้ ก็ลุ้นพลังขึ้นด้วยนะในยูโรน่าจะได้ลงอยู่นะตัวจริงนะครับพี่โดก็ยังเก่งอยู่นะครับ กองหน้าอีกคนหนึ่งครับแฮร์รี่เคนนะครับ ก็มีหลังเท้า playmaker แล้วก็ long pass แค่นั้นนะครับไม่มียิงไกลไม่มี header นะครับผมแฮร์รี่เคน ก็กองหน้าหน้าต่ำกลางรุกเล่นได้หมดนะครับลดไปหนึ่งไปสองเนาะก็ความเร็วไม่เยอะแต่เน้นจบนะครับผมแฮร์รี่เคนนะครับ ซี เอ็ม ตรงนี้ครับสกอตแม็กโทมิเนนี่จะบอกว่าเกมอวยจริงๆไม่อวยนะในทีมชาติเขาเก่งจริงนะเว้ยแต่ว่าสองเท้านี่แอบอวยนิดนึงนะเพราะจริงๆแม็กโทมันสองเท้าเลยเหรอวะ ก็อย่างมากก็ขวาห้าซ้ายสี่อย่างเงี้ยก็โอเคแล้วนะ นะสองเท้าเลยนะแต่ในทีมชาติเก่งจริงนะครับเติมไปเล่นเกมรุกบ่อยมากนะครับยิงประตูได้เยอะแน่ไหม stat กองหน้าเท่ากับ ซี เอ็ม นะครับโอ้โห แม็กโทกองหน้าได้เห็นแล้วฟูลแมนยูได้เห็นแล้วเอาแม็กโทยืนหน้า นะไม่เกินจริงนะครับผม <laughs> stat ซี เอ็ม กับ stat กองหน้าเท่ากันนะครับโอ้โหแปลว่าเล่นกองหน้าได้ด้วย ก็ซึ่งจริงๆแหละเพราะมันวิ่งไปจบเนี่ยไหมค่าจบสกอร์ปีนี้เยอะเยอะมากนะร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ มันขึ้นไปจบสกอร์ได้บ่อยมากนะในทีมชาตินะครับก็พลังแฝงก็มี long pass กับปอดนะครับแม็กโทมิเน่โหใส่ฟูลแมนยูเล่นกองหน้าเลยเฟี้ยวนะครับตัวนี้นะครับ <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่องคือ stat กลางรุกยังน้อยเลยน้อยไปสองอะแต่ว่า stat กองหน้าเท่ากับ stat ซี เอ็ม โอ้โหโคตรเฟี้ยวกลางรับก็ได้ด้วยโอ้โหโคตรดีแม็กโทมิเน่นะครับผมอวยจัดนะครับ <laughs> นะ ต่อมาครับผมโรดี้นะครับโรดี้ก็โอ้ header swerve playmaker ยิงไกล long pass คือครบเลยนะ พลังแฝงดีมากนะครับ ก็เรื่องยิงเรื่องอะไรก็เฟี้ยวอยู่แล้วนะโรดี้นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ เกมรับดียิงไกลดีนะครับ แล้วก็แบ็คขวาเจ้ากันเซโลนะครับ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าพลังแฝงดีอีกแล้วนะครับผมเลี้ยงผ่าน swerve หลังเท้ายิงไกล early cross ปั่นครบเลยนะครับ ก็ ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม แบ็กได้หมดเลยปีกก็ได้นะครับ เจ้าคาเซโลอีกแล้วนะครับ โอ้โห พลังมันจะเถื่อนทุกปีเลยนะเจ้าคาเซโลนะ ความเร็วก็มีเรื่องยิงก็ได้จ่ายบอลเกมรับก็มีครบทุกอย่างอ่ะเจ้าโอ้โหโคตรน่าเล่นนะครับ ฟูบาซ่าฟูโปรตุเกสไปเล่นได้นะ แล้วก็ฟูอื่นที่เจ้าคันเซโลเคยอยู่นะครับ โอ้โห เก่งตัวนี้แนะนำต่อมาครับผมเป็นรูเบนดีอาร์สนะโปรตุเกสตัวค่าพลังเยอะนะ แต่ว่ารูปยังไม่เปลี่ยนนะครับเออน่าจะรอใส่รูปใน patch ต่อไปมั้งไม่รู้เหมือนกันนะเขาน่าจะมีอัปเดตเปลี่ยนรูปภาพให้อยู่นะครับ ดีอาร์ปีนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ ดีอาร์ก็พื้นฐานก็พอมีความเร็วแล้วก็เข้าบอลแน่นอยู่แล้วนะครับอ่า ซี เอ็ม ตรงนี้ครับอ่ากานิชาก้านะครับโอ้พลังแฝงครบนะ ทีมชาติปอด swerve playmaker ยิงไกล long pass โอ้โหครบเลยเข้าปะทะงูด้วยโอ้โหแน่นมาก ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ได้หมดนะชาก้าเฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลยขวาสามด้วยนะ ไม่ใช่ขวาสองด้วยชาก้าปีนี้เฟี้ยว ซี เอฟ ตรงนี้ครับกริสมันนะครับ ซี เอฟ ก็กริสมันมันเล่นหน้าต่ำอยู่แล้วนะในทีมชาตินะครับ แล้วก็อันนี้พลังแฝงก็มี swerve ด้วยนะ แต่ไม่มียิงไกลนะเป็นแบบตัวจ่ายมากกว่านะ เล่นปีกได้นะครับ แล้วก็เล่นหน้าต่ำประมาณนี้นะ ปีกซ้ายควิกชาของออสเตรเลีย ปีนี้มียิงไกลด้วย โอ้โห ในทีมชาติคือน่าจะแบกสุดในทีมชาติแล้วนะของออสเตรเลียจอร์เจียนะครับ ก็หลังเท้ายิงไกลเพิ่มมาเนาะของออสเตรเลียโอ้โหน่าเล่นนะครับ แต่มันฟูน้อยในฟูนาโปลีอะไรเงี้ยเนาะนะครับ ประมาณนี้นะ อาร์ ดับเบิลยู ตรงนี้บูกาโยซาก้ามียิงไกลเอาสิโอ้โห มีเลี้ยงผ่านมีปั่นนะครับ มียิงไกลเพิ่มมาโอ้โหบูกาโยซาก้าเออพลังก็มีสิทธิ์พลังขึ้นนะอนาคตนะครับ ถ้าพลังขึ้นนี่ก็โอ้โหน่าเล่นนะซาก้ามียิงไกลนะครับโอ้โหเฟี้ยวเลย ทุกทีจะไม่มียิงไกลเลยนะครับซาก้าโอ้โหกลางรับตรงนี้ครับชูอาเมนี่ปีนี้มียิงไกลว่ะโอ้โหน่าเล่นนะฝรั่งเศส header playmaker ยิงไกล long pass อุ้ยน่าสนใจพลังยิงยิงไกลเยอะด้วยนะครับชัวเมนี่เออใช้ได้ใช้ได้นะโอริองชัวเมนี่นะครับน่าเล่นเลยปีนี้นะครับแบ็กซ้ายนี่ครับผมเตโอเอนังเดสนะครับโอ้โหภาพก็เท่เหมือนกันนะเลี้ยงเร็วก็ early cross นะแบ็กเกมบุกจริงๆอยู่แล้วนะครับเทโอเซนเตอร์ด้วยก็ลดไปหนึ่งเหมือนกันนะเล่นเซนเตอร์ได้ด้วยนะปีนี้นะค่าพลังเกมรับเยอะนะครับความเร็ว speed ต้นก็ ร้อยยี่สิบสี่เยอะมากนะเทโอนะครับเฟี้ยวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ซี เอ็ม นะครับ ปี เอ มีฮอยแบกนะครับก็อยู่ในทีมชาติก็เล่น ซี เอ็ม เนาะเลี้ยงผ่านยิงไกล long pass นะครับ ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ได้หมดนะฮอยแบกอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวแบบว่าห้องเครื่องนะครับเกมลุกได้ด้วยนะครับตัวนี้เฟี้ยว เซนเตอร์นะครับเฟอร์จิลฟานไดนะครับผมก็ฮอลแลนด์เซนเตอร์ตัวหลักฮอลแลนด์อยู่แล้วนะฟานได ปีนี้ก็พลังพอๆกับฮาร์ดเบิร์กป่ะ stat เท่ากันนะครับประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ปีกขวานะครับชาคีลี่นะครับ ก็ ปีนี้ซ้ายห้าขวาสี่นะก็โอเคนะครับแล้วก็พลังแฝงครบเลย early cross ปั่นยิงไกล playmaker หลังเท้าโอ้โหเลี้ยงผ่านครบเลยนะชาคิลี่นะครับ เออเรื่องยิงตีนหนักอยู่แล้วด้วยความเร็วก็พอได้นะชาคิลี่น่าเล่นนะครับ กองหน้านี้ลาสมุสฮอยลุนนะครับผมโอ้โห แมนยูมาแล้วว่าเลี้ยงเร็วแล้วก็ชิปนะครับ ก็ซ้ายห้าขวาสี่เหมือนเดิมนะฮอยลุน ก็ความเร็วเยอะนะจบสกอร์ก็เยอะอยู่นะครับใช้ได้ กูแมนยูได้ได้ตัวเพิ่มหลายตัวเลยนะ <laughs> นะครับนามทีมชาตินะ ตัวต่อมาครับผมจูดเบลลิงแฮมโอ้โหปีนี้ก็พลังร้อยเก้าเองนะก็น่าจะอนาคตน่าจะอัพเพิ่มนะครับจูดเบลลิงแฮมนะ ปีนี้ก็สองเท้าด้วย ซี เอ เอ็ม กับ ซี เอ็ม นะเล่นกลางรุกไปแล้วนะเล่นตัวรุกนะครับ แล้วก็พลังแฝงก็ เลี้ยงผ่านกับ playmaker แล้วก็ flair แค่นั้นนะครับจูดเบลลิงแฮมก็ พอใช้ได้นะก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะครับผม อันนี้วิงแบ็กขวาครับฮอลแลนด์นะเดมฟรี นะครับผม ตัวนี้คือเล่นได้ทั้งวิงแบ็กทั้งเซนเตอร์ทั้งแบ็กโอ้โหพลังไม่ลดเลยนะ แล้วก็ปีนี้มีงูเข้ามาด้วยนะครับ header นะครับ long pass แล้วก็งูโอ้โหดุมฟรีปีนี้น่าเล่นมากนะครับ ในในทีมชาติก็โหดอยู่แล้วดุมฟรีนะเติมเกมก็ดีแต่ในทีมแบบว่าใน ในลีกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ในทีมชาติเก่งมากนะดุมฟรีนะครับโหน่าเล่นน่าเล่นนะครับดุมฟรี ซี เอ็ม เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนในทีมชาติไปเป็น ซี เอ็ม ไปแล้วนะครับ ซึ่ง stat เกมรับก็แบ็กเนี่ยลดร้อยลงนะ ซี เอ็ม มากกว่านะครับแบ็กเหลือร้อยเจ็ดนะครับ ก็โอ้โหถือว่าใช้ได้นะเทน ซี เอ็ม ไปเลยนะ playmaker พลังแฝงอันนี้เหมือนเดิมอยู่แล้วนะแต่ว่าขยับมาเป็น ซี เอ็ม นะครับ ซี ดี เอ็ม ลดไปหนึ่งนะ ซี เอ็ม ดีสุดนะครับโอ้โหเฟี้ยวเลยอเล็กซานเดอร์โนนะครับโอ้ใช้ได้ใช้ได้ เทนปีกองกลางแล้วนะครับ แล้วก็ปีกขวาแบร์นาโดซินวานะครับพลังแฝงก็ประมาณนี้เนาะเป็นปีกสายแบบ คล่องตัวอยู่แล้วเนาะก็เล่นปีกกลางรุกได้หมดเลยนะแบร์นาโดนะในทีมชาติก็โหดเหมือนกันนะครับ กองหน้าตรงนี้ครับอเล็กซานดรามิโตวิชนะครับในทีมชาติเซอร์เบียก็ เซอร์เบียนะน่าจะเซอร์เบียเออก็ใช้ใช้ได้อยู่แล้วนะคมนะครับตัวจบสกอร์เลยนะมิโตวิชนะครับ ซี บี ก็นาธานอาเก้นะครับฮอลแลนด์มีรูปนะมันจะเป็นบางทีมชาติที่มีรูปอะแล้วก็บางทีมชาติที่ไม่มีรูปอย่างพวกโปรตุเกสอะไรเงี้ยไม่มีรูปนะครับก็น่าจะรออัปเดต patch มาที่หลังประมาณนั้นนะครับ ก็อาเก้ปีนี้ก็ คือฮอลแลนด์มันเล่นหลังสามเนี่ยวิงแบ็กประมาณนั้นก็อาเก้ก็เป็นหลังฝั่งซ้ายนะประมาณนี้นะครับ อ่า ซี เอ็ม ตรงนี้ก็เป็นคาโนกรูนะครับผม พลังแฝงเหมือนเดิมอยู่แล้วเนาะเรื่องการจ่ายการยิงครบนะครับคาโนกู แบ็คขวาตอนนี้คาวาคาวครับสเปน คาวาคาวมี long pass แล้วก็มีหลังเท้าด้วยนะครับก็ใช้ได้อยู่นะคาวาคาวปีนี้ก็ยังใช้ได้แก่แต่เก่าอยู่นะครับผม ซี เอ็ม ตรงนี้ลูก้าโมดิตนะยังโครเอเชียก็จะมีรูปนะเป็นบางคนนะครับโมดิตปีนี้ก็มียิงไกลด้วยในทีมชาติก็เก่งนะโมดิตนะครับ เป็นตัวจ่ายตัวนี้ได้เลยนะโมดิต ก็ยังใช้ได้นะครับ ซี ดี เอ็ม ตรงนี้โทมัสซูเชกครับผม ทีมชาติเช็คเนาะก็ swerve header แล้วก็ long pass นะซูเชก ตัวเติมไปมงอยู่แล้วนะครับเกมรับก็ดีอยู่นะซูเชกตัวใหญ่นะครับ ประตูก็ อันนี้น่าจะเป็นลิวาโควิดปะประตูโครเอเชียนะมีหนึ่งหนึ่งด้วย มีชกบอลนะเออมีปาไกลแล้วก็ชกบอลประมาณนั้นนะครับลิวาโควิด พลังก็เฟี้ยวอยู่นะจัดเยอะอยู่นะครับ ประตูตัวต่อไปก็ไม้เมยองนะครับ ทีมชาติอ่าเป็นตัวหลักทีมชาติอยู่แล้วนะ ชกบอลปาไกลแล้วก็อีกชกบอลนะครับชกบอลได้ดีเนาะไม้เมยองเฟี้ยวอยู่ อันนี้อังเด คามาลิกนะครับผมที่เพิ่งยิงแฮตทริกไปเนาะในเกมเมื่อ สองสามเกมที่แล้วปะ อืมคุ้นๆอยู่ปีนี้สองเท้าด้วยนะครับแล้วก็พลังแฝงดีนะคามาลิกโครเอเชีย หน้าต่ำได้ปีกได้แต่ไม่น่าได้ปีกเพราะมันความเร็วน้อยน่าจะเป็นหน้าต่ำกลางรุกมากกว่านะครับผมคามาลิกอันวาโรโมราต้านะปีนี้ก็มี header เลี้ยงเร็วแล้วก็ปั่นนะสองเท้าด้วยโมราต้าในทีมชาติเก่งนะเป็นตัวหลักเลยนะครับ ก็พลังแฝงดีแล้วก็ stat ดีลองสองเท้าด้วยน่าเล่นนะครับโมราต้าคริสเตียนอีริกเซนนะครับก็เดนมาร์กก็จะมี ภาพให้เนาะอีริกเซนก็สองเท้าก็ความเร็วหายไปแล้วนะ ก็พลังแฝงประมาณนี้เรื่องการยิงการจ่ายก็ยังได้อยู่นะอีริกเซนความเร็วหายไปเยอะเลย <laughs> เน้นจ่ายเน้นยิงมากกว่าประมาณนั้นนะครับผมแก่แล้ว อันนี้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับโปแลนด์ก็ยังมีเลวานอยู่นะครับ หลังเท้าอะไรอย่างนี้ก็เหมือนเดิมนะเลวานนะครับ ซี เอ็ม กุนโดกันนะครับก็เจ้าภาพเนาะเยอรมันนะครับผมก็กุนโดกันปีนี้ก็ใช้ได้อยู่แล้วนะพลังแฝงกลางรุกได้ ซี เอ็ม ได้นะ มี swerve มีนี่แต่เรื่องยิงไม่มีมีแต่เรื่องจ่ายเนาะแต่ยิงยิงได้อยู่แล้วกุนโดกันเป็นตัวที่ยิงดีอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นกองหน้าเบอร์ลี่นะเซกี้อัมดูนี่นะครับตัวนี้ก็โหค่าจบสกอร์เยอะมากเลยนะกองหน้าเบอร์ลี่นะที่ตกชั้นไปแล้ว นะอัมดูนี่ค่าจบสกอร์เยอะความเร็วพอได้แต่จบสกอร์เยอะมากนะครับผมยืนตำแหน่งเยอะหาช่องดีประมาณนั้นนะครับกองหน้าอาร์สวิตเซอร์แลนด์นะครับผมนี่เลยครับเยเรมี่โดกูนะครับผม ก็ปีกซ้ายหลักๆนี่น่าจะเป็นตัวนี้แหละมั้งโดกูหรือไม่ก็ปีกขวาแล้วก็ปีกซ้ายเป็นทอสซาอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องรอดูในทีมชาติอีกทีหนึ่งนะ แต่โดกูน่าจะได้ลงบ่อยอยู่แล้วนะเพราะช่วงนี้ฟอร์มดีมากนะครับแบบการสับของเขานี่เฟี้ยวเลยนะมีความคล่องความเร็วนะครับโดกูนะครับผมน่าเล่นน่าเล่นอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับลิเวอร์พูลแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับผม ทีนี้ก็มีความเร็วนะ speed ต้นน้อยแต่ความเร็วเยอะอยู่แล้วนะตัวใหญ่แล้วก็มี header นะครับโกนาเต้ก็เกมรับแน่นอยู่แล้วนะ น่าเล่นน่าเล่น อังกฤษครับผมเดแคนไรส์นะครับปีนี้ก็ swerve playmaker long pass เนาะเดแคนไรส์ในทีมชาติก็ เก่งอยู่แล้วนะครับผม ก็เอาเรื่องเลยนะปีนี้นะครับ ก็เรื่องพลังยิงยิงไกลเยอะอยู่แล้วนะ ยิงไกลได้นะครับเดชันไลท์ความเร็วก็พอมีนะครับผม มานูเอลอาคันยี่นะสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็ความเร็วได้อยู่แล้วนะมีพระปะทะมี long pass นะครับอาคันยี่ก็น่าเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับ มาเซโลโบโซวิชครับผมปีนี้ก็เป็นเสื้อของโครเอเชียเนาะน่าเล่นนะครับสวยนะ แล้วก็พลังแฝงมีงูด้วยนะเออใช้ได้ใช้ได้นะโครเอเชียโบโซวิชนี่เลยสกอตแลนด์จอห์นแม็กกินมาปีนี้ก็มีเลี้ยงผ่าน playmaker แล้วก็งูนะจอห์นแม็กกินนะครับก็ full สกอตแลนด์น่าเล่นนะเว้ยมีพวกตัวแบบว่าแม็กโทอะไรเงี้ยคือน่าเล่นอยู่นะแต่ไม่รู้จะเข้ารอบลึกหรือเปล่านะ full สกอตแลนด์นะครับผมปีนี้ก็แม็กอ่าแม็กกินนี่จะเป็นยิงไกลดีอยู่แล้วนะตีนหนักอยู่แล้วเนาะแต่ขวาบอดมากสองนะครับผมจอห์นแม็กกินประมาณนี้เนาะแล้วก็นี่ครับลาบิโอนะครับเสื้อฝรั่งเศสสวยนะอืมนะครับตาไก่เนาะพลังแฝงก็มาเนี้ยเลี้ยงผ่าน playmaker นะเอ้ยลาบิโอปีนี้พลังยิงเยอะนะน่าจะยิงไกลได้อยู่นะคู่กับชัวเมนี่นะน่าเล่นนะครับลาบิโอแล้วก็นี่เลยครับอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับปีนี้ก็ stat ร้อยแปดนะปียี่สิบสาม U จะร้อยสิบนะก็ปีนี้ถ้าฟอร์มดีก็อาจจะพลังขึ้นนะครับผมรูดิเกอร์ถ้าสมมติบวกแปดตอนนี้ก็ร้อยยี่สิบสามไปก็คือโหดแล้วนะนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอให้พลังขึ้นบ้างเพราะรูดิเกอร์พลังไม่ค่อยจะขึ้นนะเล่นดีแต่พลังไม่ค่อยขึ้นนะไม่รู้เป็นไรเหมือนกันพลังแฝงก็ header เลี้ยงเร็ว long pass เหมือนเดิมนะครับรูดิเกอร์นะครับประมาณนี้อยู่แล้วเนาะน่าเล่นมาเซลซาบิเซอร์นะช่วงหลังๆนี่มีปีใหม่มาเยอะมากนะซาบิเซอร์นะหลังจากที่ออกจากแมนยูไป <laughs> นะซาบิเซอร์ปีนี้เป็นปีกลางรุกเลยนะครับก็ล่าสุดก็ยิงเยอะอยู่นะพลังแฝงก็มี playmaker ด้วยนะซาบิเซอร์ใช้ได้นะพลังคือแบบว่าน่าเล่นนะครับโอเคเลยนะเด่นไปทางเกมรุกนะครับซาบิเซอร์นี่ครับออสเตรียลาวิดอาราบาปีนี้พลังแฝงอย่างเถื่อนนะครับ playmake เอ้ยไม่ใช่ playmaker ปอด long pass ปั่น early cross งูโอ้โหทั้งแบ็คทั้งเซนเตอร์ทั้งกลางรับเล่นได้หมดนะอาราบาโอ้โหน่าเล่นน่าเล่นนะครับปีนี้ทีมชาติออสเตรียเนาะเออพลังคือเถื่อนเลยนะดาวิดอาราบานะครับผมเฟี้ยวเฟี้ยวอ่าอันนี้ดาโยอูปาเมกาโนนะพลังแฝงเหมือนเดิมแล้วนะ swerve กับ long pass นะครับอูปาเมกาโนก็พลังความเร็วเยอะอยู่แล้วนะเข้าแน่นอยู่แล้วนะอูปาเมกาโนนะครับผมอันนี้ปีกบาซ่านะแฟรานตอเรสนะสองเท้าด้วยนะครับเออสเปนเนาะก็มีเลี้ยงผ่านแต่ว่าข้อดีคือสองเท้าปีนี้ก็น่าเล่นนะแฟรานตอเรสนะครับแล้วก็ตัวต่อมาเป็นอีวานเปเรซิตนะครับก็สองเท้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หลังเท้า playmaker ปั่นนะครับพลังแฝงดีอยู่นะเปเรซิตหกแปดนี่ร้อยยี่สิบสองก็พลังใช้ได้เลยนะเปเรซิตปีนี้นะครับน่าเล่นน่าเล่น อันนี้ฮอลแลนด์ครับผมชาบี้ซิมมอนนะครับดาวรุ่งนะ ขวาห้าซ้ายสามเนาะแล้วก็มียิงไกลยิงปั่นนะพลังแฝงน่าเล่นความเร็วก็ได้อยู่นะชาบี้ซิมมอน เออ พลังคือใช้ได้เลยนะน่าเล่นน่าเล่นนะครับปีนี้ เจ้าเฟลิกซ์นะครับผมก็โปรตุเกสนะบาซ่าประมาณนี้นะเชลซี พลังแฝงประมาณนี้อยู่แล้วนะเจ้าเฟลิกซ์นะครับกองหน้าหน้าต่ำปีกเนาะประมาณนี้นะครับ เจ้าเฟลิกซ์ โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการมา preview นักเตะในเซิร์ฟเกาหลีนะปียูโรสองพันยี่สิบสี่เนาะจริงๆก็มีอีกเยอะเลยนะทีมชาติหลายทีมชาติเลยนะพวก โอ้ไม่รู้อะทีมชาติเยอะมากเนี่ยออสเตรียอะไรเงี้ยต่างๆนะครับนักเตะมีอีกเยอะเลย อันนี้ก็ฮอลแลนด์นะวูดเวคฮอร์สนะครับก็แมนยูเก่าเนาะสายเปิดโมงนะครับตัวนี้จริงมันมีหลายตัวนะ ก็เนี่ยซาเน่ก็มีว่ะเออแต่ซาเน่แบบว่า มีเรื่องเร็วเรื่องผ่านอย่างเดียวเนาะ ก็มีหลายตัวเนาะคลิปมันยาวแล้วนะก็เดี๋ยวเท่านี้แล้วกันนะก็ใครอยากดูตัวเพิ่มเติมก็ มาดูก็ได้ใน stream สดนะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับนะ ก็อันนี้โคมองนะเอ้ยโคมองปีนี้ซ้ายสี่แล้วนะเออทุกทีจะซ้ายสามนะครับ นะ คร่าวๆไปประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ทีมชาติอะไรนี่แฮร์รี่แม็กควายด้วย นะโอ้โหขาดเขาไปไม่ได้จริงๆนะทีมชาติอังกฤษต้องมีเขานะครับแฮร์รี่แม็กควาย <laughs> นะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบใจการ preview นักเตะแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันคลิป preview คลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายครับ
Upside down.